สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ ก็อีกเช่นเดิมค่ะ มาพบกับอาจารย์แอดตักศิลาค่ะ วันนี้จะตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็มาพบกับดาวเด่นประจำวัน หก ดวงเช่นเดิม อาจารย์แอดก็ขอแสดงความยินดีกับหลายๆท่านนะคะ ที่ได้รับโชคได้รับลาภหลายๆวันที่ผ่านมานะคะ ตามช่วงเวลาที่อาจารย์แอได้แจกดาวเด่นไปนะคะ ก็ทุกท่านนำไปวิเคราะห์แล้วก็เอ่อทำตามเทคนิคตามที่อาจารย์แอ้บอกก็ขอให้มีความสุขแบบนี้ไปในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เอ่อด้วยสภาพ เอ่อสภาพแวดล้อมฟ้าฝนก็กำลังรุนแรงในทุกๆวันนะคะ ฝนตกเกือบทุกวันเลย ก็อยากให้คุณพี่ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยที่สำคัญ เอ่อออกไปไหนมาไหนหรือออกไปทำงานก็ยังต้องระมัดระวังตัวเองกันด้วยนะคะ สถานการณ์โรคระบาดยังรุนแรงแล้วก็ยังร้ายแรงกันอยู่ ขอให้คุณพี่ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่กำลังเอ่อกำลังท้อกำลังหมดสิ้นสิ้นหวังกำลังใจในทุกๆเรื่อง อาจารย์เชื่อว่าทุกอย่างสถานการณ์จะคลี่คลายไปในทางที่ดี ขอให้เรามีกำลังใจให้ตัวเองเยอะๆก่อนนะคะ ก็อาจารย์ขอส่งกำลังใจเล็กๆน้อยๆตรงนี้ไปให้คุณพี่ทุกท่านที่กำลัง เหมือนหมดกำลังใจนะคะ อย่างน้อยๆ ถ้ามันมีประโยชน์ ถ้าเสียงอาจารย์แอ้มีประโยชน์ แล้วก็ขอฝากกำลังใจตรงนี้ผ่านไปให้คุณพี่ทุกท่านนะคะ ท่านใดที่อยากจะเรียนเกี่ยวกับทางด้านโหราศาสตร์ หรือรายวิชาอื่นๆของสถาบันตักศิลาของเราสามารถโทรมาสอบถามตามเบอร์ข้างล่างนี้นะคะ ว่ามีการเปิดสอนเมื่อไหร่อะไรยังไง หรือเอ่อค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ หรือสามารถโทรมาสอบสำรองที่นั่งกันได้นะคะ ก็รอฟังข่าวตามสถานการณ์ของสถาบันได้เลย เผื่อท่านใดที่อยากจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับศาสตร์ทางด้านโหราศาสตร์ เพื่อจะนำไปประกอบอาชีพตัวเองก็ได้ หรือนำไปวิเคราะห์ดาวเด่นก็ได้ หรือจะไปไปเช็คดวงตัวเองก็ได้ อะไรอย่างนี้นะคะ เอาที่เราโอเค เพราะว่าการเรียนรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขละกันเนาะ วันนี้ดาวเด่นหกดวงเช่นเดิมค่ะ เรามาเริ่มกันที่ดาวหนึ่งหรือดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่สองมีดาวแปดหรือดาวราหูเป็นเจ้านวางค่ะ ดาวเด่นตัวที่สองคือดาวสอง หรือดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งทลิโทแห่งฤกษ์และยังเป็นอุจจาวิราชยังได้มหาจักรอีกด้วย เกาะอยู่นวางลูกที่สองมีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาวสาม ดาวสามหรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์ และยังเป็นมหาจักรเกาะอยู่นวางลูกที่สี่มีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์ค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาวห้าหรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งเทศาตรีแห่งฤกษ์เกาะอยู่ณวางลูกที่หนึ่งมีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางค่ะดาวเด่นตัวต่อไปคือดาวหกหรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งเทวีฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่ณวางลูกที่หกมีดาวห้าหรือดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกนะคะ ดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้คือดาวศูนย์ หรือดาวมฤตยูอยู่ในตำแหน่งมหัทธโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่ณวางลูกที่แปดมีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะก็เป็นประจำทุกๆวันอาจารย์แอ้ก็จะให้ดาวเด่นหกดวงนะคะก็ ทุกท่านสามารถนำไปจับคู่สองคู่สามเองก็ได้นะคะตามช่วงเวลานั้นๆหรือท่านใดที่อยากจะได้น้อยชุดหรือตามที่อาจารย์แอ้จัดชุดไว้ให้สามารถแอด ไอ ดี ไลน์เข้าได้ที่แอดโหราพารวยตามลิงก์ข้างล่างนี้นะคะสามารถสอบถามกันได้ก่อนแล้วก็ที่สำคัญทางกลุ่มเรามีกฎกติกาอยู่สามข้อ หากท่านใดที่รับกฎกติกานี้ได้ก็เชิญเข้าได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายหากท่านใดไม่โอเคก็ไม่ต้องเข้านะคะไม่เป็นไรมีหลายๆท่านอาจารย์มันยุ่งยากจังเลย เอออันนี้เรามีกฎอยู่แค่นี้นะคะไม่ได้จริงๆแล้วอะถามว่าวุ่นวายหรือยุ่งยากอะไรไหมนะคะถ้าลองนึกถึงใจเขาใจเรานะคะคุณพี่ลองนึกถึงใจอาจารย์แล้วก็ทราบเหตุผลที่ชัดเจนว่ามันเป็นเพราะอะไรคุณพี่จะ คุณพี่ก็น่าจะเข้าใจอาจารย์มากกว่านี้เนาะก็อันนี้แล้วแต่ค่ะ เอาตามความพึงพอใจของเราเองเลยอยากอยากอาจารย์อยากให้อยู่แบบสันติสุขนะคะแล้วก็อาจารย์ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครมีแต่คนมาสร้างความเดือดร้อนให้อาจารย์ ทุกวันเลยนะคะอันนี้ก็ขอให้ เข้าใจเขาเข้าใจเรากันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะอาจารย์ยังไม่ได้บอกที่อาจารย์ชอบใช่ไหมคะโอเควันนี้ดาวที่อาจารย์ชอบมากที่สุดนะคะคือ ดาวศูนย์หรือดาวมฤตยูนะคะอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์ค่ะก็คุณพี่ทุกท่านลองนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมจับคู่สองคู่สามได้ขอให้เฮงรับโชคแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้ด้วยนะคะขอเป็นคำสุภาพค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ